สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ดูวนไป Channel วันนี้อาจจะมาสปอยหนังเรื่อง Red Dot เป็นเรื่องราวของเดวิดวิศวกรหนุ่มและนาเดียนักศึกษาแพทย์ เมื่อชีวิตคู่ของพวกเขาเริ่มสั่นคลอน เดวิดจึงชวนนาเดียเดินทางไปดูแสงเหนือเพื่อกระชับความสัมพันธ์ให้ดีขึ้น แต่ทริปนี้ก็ดันมีอะไรแปลกๆเกิดขึ้น เมื่ออยู่ดีๆ ก็มีแสงเลเซอร์ปริศนาตามติดตัวพวกเขา มาดูกันว่าใครคือคนที่ทำแบบนั้นแล้วทำไปเพื่ออะไร ก่อนรับชมแอดขอคนละ1ไลค์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปชมสปอยกันได้เลยค่ะณงานรับปริญญาของเดวิดบัณฑิตป้ายแดงคณะวิศวกรรมศาสตร์ หลังจบงานเดวิดมาดื่มกับแฟนสาวชื่อนาเดีย เมื่อคุยกันไปสักพักเดวิดก็ขอตัวไปเข้าห้องน้ำแต่ที่จริงแล้วเขาแอบไปโทรศัพท์เข้าสถานีวิทยุที่กำลังเปิดที่ร้านในขณะนี้ สิ่งที่เดวิดพูดคืออ่านกลอนบอกรักนาเดียแบบเขินๆ พูดวนไปวนมาจนผู้ดำเนินรายการนั้นเร่งให้รีบพูดเพราะว่าเขาจะเปิดเพลงต่อแล้ว เดวิดจึงรวบรวมความกล้าขอนาเดียแต่งงานผ่านทางวิทยุ แต่มันก็ไม่ทันแล้วสายถูกตัดไปซะก่อน พอเดวิดออกมาจากห้องน้ำก็เห็นนาเดียยืนอยู่ นาเดียทำหน้าเซ็งๆบ่นเดวิดว่าทำไมต้องมาขอแต่งงานในที่เหม็นๆแบบนี้ แต่เธอก็เข้ามากอดเดวิดแล้วก็ตอบตกลงแต่งงานกับเขา1 ปีครึ่งถัดมา ชีวิตคู่ของทั้งสองไม่ได้สวยงามอย่างที่คิด เดวิดทำงานหนักเพื่อหาเงินมาสร้างครอบครัวให้มั่นคง หลังจากที่ทำงานมาเหนื่อยๆเดวิดก็อยากจะพักผ่อนเล่นเกมทำให้ภาระงานบ้านทุกอย่างนาเดียต้องเป็นคนทำเครื่องซักผ้าก็ดันมาพัง นาเดียก็ต้องพยายามซ่อมเองเพราะว่าเดวิดเอาแต่เล่นเกม ซึ่งมันก็ทำให้นาเดียนั้นไม่พอใจที่ต้องมาทำงานบ้านจนไม่มีเวลาไปอ่านหนังสือเตรียมตัวสอบ เธอทนไม่ไหวไปโวยวายใส่เดวิดจนได้ทะเลาะกันรุนแรง นาเดียเอาผ้าลงมาซักที่เครื่องซักหยอดเหรียญ ระหว่างนั้นเพื่อนบ้านที่เธอและเดวิดสนิทด้วยก็จะเอาผ้ามาซักเช่นกัน จากนั้นเมื่อนาเดียลุกไปเอาผ้าเธอก็คลื่นไส้อาเจียน ซึ่งนาเดียเธอเรียนแพทย์มา เธอรู้ดีว่านี่ไม่ใช่อาการป่วยทั่วๆไป แต่เธอกำลังตั้งท้อง เธอร้องไห้ออกมาเพราะเธอรู้สึกว่าตอนนี้เธอและเดวิดยังไม่พร้อม และคิดจะทำแท้งโทมัสจึงพูดปลอบใจและให้กำลังใจเธอจนเธอรู้สึกดีขึ้น โทมัสบอกว่าการมีลูกคือสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิต แต่ในขณะเดียวกันก็กังวลว่าจะสูญเสียลูกไปมากที่สุดเช่นกัน เช้าวันถัดมา นาเดียตื่นมาเห็นอาหารเช้าที่เดวิดเตรียมไว้ให้ พร้อมกับเสื้อกันหนาวตัวใหม่ อีกทั้งยังซ่อมเครื่องซักผ้าให้อีกด้วย เดวิดนั้นต้องการกระชับความสัมพันธ์ให้ดีขึ้น เขาจึงยอมลางานมาเพื่อพานาเดียออกทริปไปดูแสงเหนือสุดแสนโรแมนติกระหว่างเดินทางไปที่โรงแรม ทั้งคู่ได้จอดรถเติมน้ำมันที่ปั๊มแห่งหนึ่ง มีผู้ชาย2คนมาจอดเติมน้ำมันเช่นกัน มีคนหนึ่งท่าทางน่ากลัวเข้ามาเล่นกับหมาของเดวิดแล้วก็แซวนาเดียต่อหน้าเขาทำให้เขาไม่ค่อยพอใจ แล้วผู้ชายคนนั้นก็เดินไปซื้อของ น้องหมาของเดวิดได้กลิ่นแปลกๆ จึงวิ่งไปที่ท้ายรถ เดวิดก็ตามไปดู ก็เจอเลือดไหลออกมาจากท้ายกระบะ ซึ่งเป็นเลือดของซากกวาง นอกจากนี้ยังเห็นปืนอีกด้วย จังหวะที่เดวิดจะขับรถออกจากปั๊มก็ดันไปชนรถของพวกนั้นเป็นรอยบุบนิดนึง แต่เดวิดก็หนีไปเลย เพราะคิดว่าพวกเขาคงไม่เห็น เมื่อมาถึงที่โรงแรม ทั้งคู่จะเข้ามาเช็คอิน แต่ก็ถูกพนักงานต้อนรับเมิน เพราะว่าเธอเป็นพวกเหยียดผิว แต่จากนั้นเจ้าของโรงแรมก็เข้ามาต้อนรับ พร้อมกับขอโทษแทนพนักงาน เขาเอาแผนที่ไว้ให้และชวนไปพักกินเบียร์ที่บ้านเขาได้ ในระหว่างนั้นเดวิดก็หันไปเจอผู้ชายสองคนที่เดวิดเพิ่งไปชนรถพวกเขามา พวกนั้นมองมาที่เดวิดและนาเดียอย่างน่ากลัว เช้าวันถัดมาทั้งคู่เตรียมจะออกเดินทางไปจุดตั้งแคมป์ พอมาที่รถก็พบว่ารถถูกขูด และมีข้อความเหยียดผิวติดอยู่ที่ท้ายรถด้วยทำให้นาเดียนั้นโกรธและโมโหมาก ระหว่างทางไปตั้งแคมป์นาเดียเจอรถของพวกมันจอดอยู่ข้างทาง เธอเลยจะไปขูดรถเพื่อแก้แค้น เดวิดก็พยายามห้ามเธอเพราะกลัวถูกจับได้ แต่เธอก็ไม่ฟังจะเอาคืนให้ได้ นาเดียถือไขควงเดินลงจากรถ ค่อยๆเดินไปที่รถแล้วก็ขูดเป็นรอยยาว แต่พวกนั้นก็ดันมาเจอพอดี แล้วก็ปล่อยหมาให้มากัดนาเดีย เธอรีบวิ่งขึ้นรถทันทีจนหนีไปได้ทันแบบหวุดหวิด เดวิดและนาเดียเดินทางออกไปจุดตั้งแคมป์ต่อด้วยสกี ทั้งคู่ดูมีความสุขมากๆ ที่ได้มาเที่ยวชมวิวสวยด้วยกัน พอตะวันตกดินทั้งคู่ก็นอนหยอกล้อกันอยู่ในเต็นท์ นาเดียบอกเดวิดว่าเธอท้อง ถึงแม้เดวิดจะตื่นเต้นดีใจที่จะได้เป็นพ่อ แต่ข้างในลึกๆเขากลับรู้สึกเศร้าและเป็นกังวล ซึ่งนาเดียก็รู้และดูออกว่าเป็นเช่นนั้น แต่แล้วอยู่ดีๆ ก็มีแสงเลเซอร์ส่องมาที่เต็นท์ นาเดียคิดว่ามีเด็กมาแกล้งเลยออกจากเต็นท์ไปตะโกนหา เลเซอร์ได้เปลี่ยนตำแหน่งไปยังนาเดีย เดวิดตกใจและระแวงว่าจะเกิดอันตราย เลยผลักนาเดียออกจากเป้า ทั้งคู่พยายามหาที่มาของเลเซอร์ แต่ก็หาไม่เจอ จึงตัดสินใจเข้ามาหลบในเต็นท์ หมาของพวกเขาวิ่งหนีหายไป ทันใดนั้นเสียงปืนก็ดังขึ้น นัดที่สองยิงมาที่โคมไฟ ทั้งคู่ตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น วิ่งหนีจากเต็นท์ไปหวังจะใช้ความมืดช่วยซ่อนตัว แต่ก็มีพลุไฟยิงขึ้นส่องสว่างอย่างต่อเนื่อง ทั้งคู่เลยวิ่งเข้าไปหลบในแนวป่า พวกเขาคิดว่าคนที่ทำคือพวกที่นาเดียไปกรีดรถมา พอพลุไฟหมดไป พวกเขาก็เข้าไปซ่อนตัวในกระท่อมกลางป่าในค่ำคืนอันหนาวเหน็บ เช้าวันถัดมาพวกเขาตัดสินใจกลับไปที่เต็นท์เพื่อหาข้าวของรวมทั้งกุญแจรถเพื่อเดินทางกลับ พอไปถึงก็มีรอยเลือดอยู่รอบๆ เดวิดเข้าไปหาของแล้วเขาก็ออกมาอ้วกทันที เพราะว่าข้างในมีซากน้องหมาของเดวิดอยู่ในนั้นด้วย พวกนั้นลงมือทำกับน้องหมาอย่างทารุณ เดวิดและนาเดียก็สงสารและโกรธมากๆที่มาทำกับน้องหมาเขาแบบนี้ นอกจากนี้ข้าวของพวกเขาก็หายไปหมด เดวิดพยายามหากุญแจรถข้างในเต็นท์แต่แล้วก็ถูกกับดักสัตว์หนีบเข้าที่แขนเป็นแผลใหญ่ นาเดียช่วยปฐมพยาบาลเบื้องต้นให้ และพวกเขาก็หอบสังขารออกเดินทางต่อ บาดแผลที่สาหัสอีกทั้งอากาศที่หนาวเย็นทำให้เดวิดนั้นเดินแทบไม่ไหว แต่เรื่องเลวร้ายยังไม่หยุดเพียงเท่านี้ พวกเขาเจอคนยืนถือปืนรออยู่ หลังจากนั้นเสียงปืนก็ดังขึ้น เดวิดและนาเดียก้มลงหมอบคลานหลบกระสุนเอาชีวิตรอด ยิ่งคลานแผลที่แขนเดวิดก็ยิ่งสร้างความเจ็บปวดให้เขา เดวิดนึกถึงเกมที่เขาเคยเล่นว่าปืนชนิดนี้ต้องใช้เวลาในการบรรจุกระสุนประมาณ 10 วิ ทั้งคู่จึงใช้จังหวะนี้หลบเข้าไปในแนวป่าตอนที่เขาบรรจุกระสุน แต่มันก็ไม่ทัน เดวิดถูกยิงเข้าที่ไหล่ส่วนนาเดียวิ่งเอาชีวิตรอดแบบไม่มองหลังทำให้เธอไม่รู้ว่าเดวิดถูกยิง แต่โชคยังดีที่พายุหิมะแรงขึ้นทำให้เดวิดใช้โอกาสนี้หนีมาได้ ทางด้านนาเดียวิ่งไปแบบไม่ดูอะไรเผลอเข้าไปอยู่บนเปลือกน้ำแข็งบางๆ ที่พร้อมจะแตกอยู่ตลอดเวลา เดวิดตะโกนเรียกหานาเดีย ส่วนนาเดียก็ตะโกนบอกให้เดวิดอย่าเข้ามา แต่มันก็ไม่ทัน พื้นน้ำแข็งแตก เดวิดตกลงไปในน้ำ นาเดียรีบคลานไปช่วย แต่แล้วเดวิดก็จมหายไป นาเดียพยายามคว้าหาตัวเขา แต่ก็หาไม่เจอ เธอจึงได้แต่นั่งร้องไห้และเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น แต่ในที่สุดเดวิดก็ดิ้นรนขึ้นมาจนได้ ตอนนี้แอดสงสารเดวิดมากๆเลยค่ะ ทั้งถูกกับดักหนีบแขน ถูกยิง มีหนำซ้ำ เสื้อผ้ายังมาเปียกท่ามกลางพายุหิมะอันหนาวเหน็บ นาเดียพยุงเดวิดไปตามทาง จนพบกับบ้านหลบภัยกลางป่า เธอรีบเข้าไปในบ้านโทรหากู้ภัยให้มาช่วย ซึ่งก็จะมาช่วยได้ก็ต้องรอพรุ่งนี้เช้า เพราะว่าตอนนี้มีพายุรุนแรง ระหว่างรอกู้ภัย นาเดียก็ได้เปลี่ยนเสื้อผ้าและเย็บแผลให้เดวิด ขณะที่เขาหลับไป นาเดียก็กังวลกลัวว่าเธอจะแท้งลูก จึงเอาที่ตรวจมาฟังเสียงหัวใจของลูกในท้อง แล้วเธอก็ได้ยินเสียงหัวใจเด็กเต้น เดวิดที่ตื่นขึ้นมาก็อยากได้ยินเสียงลูกบ้าง นาเดียจึงเอาให้เขาฟัง แล้วทั้งคู่ก็ร้องไห้ด้วยรอยยิ้มพอถึงตอนเช้ากู้ภัยเดินทางมาถึง แต่ดันเป็นหนึ่งในคนที่นาเดียไปกรีดรถ ทั้งคู่จึงรีบหนีออกทางหน้าต่าง และจะใช้จังหวะนี้ขโมยรถสกี แต่ก็ไม่ทันกู้ภัยออกมาซะก่อน ทั้งคู่เลยตัดสินใจหนีเข้าไปในป่า กู้ภัยคนนั้นก็ออกมาตามหา เดวิดและนาเดียเข้าไปหลบในโพรงต้นไม้ ทางด้านกู้ภัยก็ตามมาติดๆ นาเดียใช้พลุไฟที่เก็บมา ยิงใส่เขาจนไฟลุกท่วมตัว แล้วทั้งคู่ก็วิ่งหนีไป นาเดียเอาแผนที่ออกมาดู เพราะจำได้ว่าบ้านพักของเจ้าของโรงแรมอยู่ไม่ไกลจากที่นี่ พวกเขาไม่รอช้ารีบออกเดินทางไปที่นั่น ระหว่างทางเดวิดก็อาการแย่ลงไปเรื่อยๆ เขาเริ่มได้ยินเสียงและเห็นภาพหลอน เดวิดเห็นเป็นเด็กใส่เสื้อสีเหลืองยืนมองเขาอยู่ แล้วเดวิดก็พูดออกมาว่าเขาไม่สามารถเป็นพ่อใครได้ ในตอนนั้นเดวิดน่าจะเชื่อนาเดีย จากนั้นเดวิดล้มลงไปนอนร้องไห้ ตอนนี้เขาไปต่อไม่ไหวแล้ว นาเดียจึงตัดสินใจล่วงหน้าไปก่อนแล้วค่อยหาคนมาช่วย ระหว่างทางนาเดียไปเจอรถสกีจอดอยู่ แต่ตอนนี้เจ้าของรถซึ่งก็คือคนที่นาเดียไปขูดรถเขาอีกแล้วกำลังยืนถือปืนอยู่ข้างหลังนาเดีย และถามเธอว่ากำลังจะทำอะไร ทันใดนั้นเดวิดโผล่เข้ามาทุบหัวเขาจากด้านหลังอย่างเต็มแรง จนทำให้เขานั้นเสียชีวิต ทั้งคู่ใช้รถสกีขี่ไปที่บ้านของเจ้าของโรงแรม เมื่อไปถึงเธอก็รีบปฐมพยาบาลให้เดวิดที่ตอนนี้อาการแย่มากแล้ว จากนั้นเจ้าของโรงแรมก็เข้ามา นาเดียขอให้เขารีบโทรแจ้งรถพยาบาล เขาก็รีบไปโทรให้ แต่สิ่งที่พูดกับปลายสายมันกลับกลายเป็นประโยคที่ว่า พวกเขาอยู่ที่นี่แล้วรีบมา เมื่อนาเดียได้ยินแบบนั้นเลยระแวงและจะหนีไป แต่เขาก็เอามีดมาขู่ไว้ นาเดียเลยพาเดวิดเข้าไปหลบในห้อง เจ้าของโรงแรมร้องไห้ขอร้องให้ออกมา มันจะได้จบที่เขาทำไปทั้งหมดก็เพื่อครอบครัว แล้วจากนั้นประตูก็เปิดออก โทมัสถือปืนอยู่ต่อหน้าพวกเขา ซึ่งในตอนนั้นเดวิดและนาเดียก็ได้เห็นรูปในห้อง ก็ทำให้รู้ว่าทำไมโทมัสถึงมาอยู่ที่นี่ ใครคือคนที่พยายามฆ่าพวกเขา และทำไปเพื่ออะไร โดยสิ่งที่เห็นคือรูปถ่ายของพวกเขาจำนวนหลายรูป และรูปเด็กชายคนหนึ่งที่เสียชีวิตไปแล้ว ซึ่งเด็กคนนี้ก็คือลูกชายของโทมัสที่เขามักจะพูดให้ฟังอยู่ตลอด เหตุการณ์ในวันนั้นเป็นวันที่นาเดียตอบตกลงแต่งงานกับเดวิด ทั้งคู่นั่งรถไปด้วยกันอย่างมีความสุข แล้วนาเดียก็เกิดหื่นขึ้นมา เธอบุกจู่โจมเดวิดบนรถ ทำให้เขาไม่ได้มองทางจนไปชนกับเด็กเข้าเต็มๆ นาเดียรีบลงไปดูเด็ก จากนั้นเธอกลับมาที่รถและบอกเดวิดว่าเด็กนั้นตายแล้ว ทั้งคู่ตกใจทำอะไรไม่ถูก นาเดียจะโทรแจ้งตำรวจ แต่เดวิดก็ไม่ยอม เพราะว่าเขาไม่อยากให้ชีวิตที่กำลังจะเริ่มต้นใหม่ต้องมาจบลงด้วยการใช้ชีวิตในคุก แล้วเดวิดก็พานาเดียขับรถหนีไป หลังจากนั้นนาเดียก็รู้สึกไม่โอเค พยายามจะโทรแจ้งตำรวจ แต่เดวิดก็ห้ามไว้อยู่ตลอด เดวิดบอกว่าเขาเป็นคนขับ และคนที่ต้องติดคุกก็คือเขาคนเดียว ชีวิตเขาจะพัง ทำให้นาเดียนั้นยอมในที่สุด แต่เรื่องนี้ก็ได้ตามหลอกหลอนทั้งคู่มาโดยตลอด โดยเฉพาะเดวิดที่ถึงขั้นเห็นภาพหลอน และนี่ก็เป็นสาเหตุที่ทำให้พวกเขารู้สึกผิดมากยิ่งขึ้น เพราะว่าตอนนี้พวกเขากำลังจะมีลูก ทำให้เข้าใจหัวอกของคนเป็นพ่อเป็นแม่ทางด้านโทมัส ในวันนั้นเขาวิ่งมาเจอร่างลูกชายสุดที่รักนอนแน่นิ่งอยู่กลางถนน หัวใจของคนเป็นพ่อแทบแตกสลาย เมื่อตำรวจสอบถามรายละเอียดของคนที่ชน เขาก็บอกว่าไม่รู้ แต่ความจริงแล้วเขารู้อยู่เต็มอก เพราะว่าในวันนั้นโทมัสเล่นโดรนบังคับกับลูก ทะเบียนรถที่ชนก็ถูกบันทึกไว้ในกล้องเรียบร้อยแล้ว โทมัสวางแผนที่จะแก้แค้นด้วยตัวเขาเอง โดยเริ่มจากเอาทะเบียนไปหาเจ้าของรถ ย้ายไปอยู่ห้องตรงข้ามกับพวกเขา เข้าไปตีสนิทและคอยช่วยเหลืออยู่ตลอดเวลา เมื่อโทมัสรู้ว่านาเดียท้อง เขาก็เริ่มการแก้แค้น โดยเริ่มแนะนำทริปดูแสงเหนือให้กับเดวิด สรุปก็คือคนที่พยายามจะฆ่าเดวิดและนาเดียไม่ใช่คนที่นาเดียไปมีเรื่องด้วย แต่ว่าเป็นโทมัสนั่นเอง กลับมาต่อกันนะคะ ตอนนี้โทมัสถือปืนขึ้นจะยิงพวกเขา นาเดียอ้อนวอนขอชีวิต บอกว่าเธอกำลังท้องอย่าทำอะไรเธอเลย โทมัสเลยคิดได้ เดินเข้าไปเอาปืนฟาดนาเดียจนสลบ ที่บอกว่าโทมัสคิดได้ นี่คือวิธีทรมานพวกเขานะคะ เขาจับนาเดียมัดไว้ แล้วบังคับให้เดวิดใช้สว่านเจาะที่ท้องเธอ ไม่อย่างนั้นโทมัสจะยิงเขา เจ้าของโรงแรมก็ไม่เห็นด้วย เพราะว่านี่มันโหดร้ายทารุณเกินไป เขาร้องขอให้โทมัสพอแค่นี้ แต่โทมัสก็ไม่ยอม สั่งให้เดวิดลงมือ พอเดวิดชักช้าไม่ทำตาม โทมัสเลยยิงเข้าที่ขาเขาไปหนึ่งนัด เดวิดทนความเจ็บปวดบาดแผลไม่ไหว หยิบสว่านจะเจาะไปที่ท้องของนาเดีย และในที่สุดเดวิดก็หยุด โทมัสเลยจะยิงนาเดีย ทันใดนั้นกู้ภัยที่ถูกพลุไฟยิงใส่ก็เข้ามา เขาพยายามห้ามโทมัส แต่โทมัสก็ไม่ฟัง ยิงใส่กู้ภัยไปหนึ่งนัด ซึ่งทำให้กู้ภัยทำปืนลั่นใส่คอเจ้าของโรงแรมจนเขาเสียชีวิต ส่วนกู้ภัยเขายังไม่ตาย เข้าไปต่อสู้กับโทมัส เดวิดและนาเดียใช้จังหวะนี้หนีออกมา แต่เดวิดสภาพร่างกายเขานั้นไม่ไหวแล้ว จึงตัดสินใจให้นาเดียหนีไปก่อนเพื่อหาคนมาช่วย นาเดียรีบวิ่งไปจนไปเจอปืนของคนที่เดวิดตีหัวก่อนหน้านี้ ส่วนทางด้านโทมัสหลังจากที่เขาจัดการกับกู้ภัยเรียบร้อยแล้ว เขาก็ออกมาเจอเดวิดนอนหมดสภาพอยู่ เดวิดขอร้องให้โทมัสจบเรื่องนี้ซะ ทันใดนั้นนาเดียก็โผล่มาพร้อมกับเล็งปืนไปที่โทมัส แล้วเสียงปืนก็ดังขึ้น นาเดียถูกยิงจากบุคคลปริศนา ซึ่งคนนั้นก็คือเมียของโทมัส เดวิดเห็นเมียตายไปต่อหน้าต่อตา ความเจ็บปวด ความทุกข์ทรมานที่เขาเจออยู่ในตอนนี้มันมากซะจนไม่อยากมีชีวิตต่อ เขาจึงขอให้โทมัสรีบส่งเขาไปอยู่กับนาเดียซะ ส่วนโทมัสเขาไว้ชีวิตเดวิดเพราะว่าอยากให้เดวิดมีชีวิตอยู่ต่อเพื่อทนทุกข์ต่อไป แล้วหนังก็จบลงค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ชอบหนังแนวเอาตัวรอดกันไหมเอ่ย หรือถ้าใครอยากให้แอดสปอยหนังแนวไหนบอกกันมาได้นะคะ ยกเว้นหนังผีสำหรับเรื่องนี้คือแอดสงสารผู้ชายสองคนนั้นน่ะ อยู่ดีๆรถก็ถูกชน โดนกรีดรถ โดนยิงพลุไฟใส่ อีกคนก็โดนตีหัว สรุปก็คือตายทั้งสองคน สุดท้ายนี้แอดก็อยากให้ทุกคนระมัดระวังในการขับรถนะคะ แล้วก็อย่าทำแบบนาเดียตอนที่อยู่บนรถ ถ้าหากว่าไม่ไหวจริงๆ ก็แนะนำให้จอดรถทำเป็นกิจจลักษณะไปเลยค่ะ จะได้ไม่เดือดร้อนชาวบ้าน แล้วแอดก็อยากจะฝากเรื่องกรีดรถนะคะ ในชีวิตจริง เราไม่ควรที่จะไปแก้แค้นกรีดรถเขาคืนเพื่อความสะใจแบบนั้น แอดว่าผลมันจะไม่คุ้มเสียเอานะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ อยากดูคลิปต่อไปอย่าลืมกด sub เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ